จ้ามากินหมูกระทะนำกันเด้อฉลองอัน เลขรถจ้าไปเจิมนมเนี่ยเขาใหญ่ถืออีหลีจ้าพี่น้อง เลขเก้าก็เลขหกตัวเดียวกันจ้าถือคือเก่านี่แหละค่ะ
เก็บลอตเตอรี่ประมาณ6ใบนะแม่
เรียก ลอตเตอรี่ประมาณ6 ใบจ้าฉลองฉลองมาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อ รถน้องฝ่ายมันค่ะทั้งถือเลขทั้งได้กินหมูกระทะ ปาร์ตี้เล็กๆพี่น้อง ไม่กินหลายดอก เล็กๆ กุ้งตัวยังไงพี่น้องจะแสบป่ะจ้า
ป้าตาแซ่บนะครับ
กินนำกันเด้อมันๆหารุ่นถือหลายก็เก่าเด้อจ้างวดต่อไปขอเป็นรางวัลที่หนึ่งนะคะเด้ออันนี้แค่เลขไทยสามตัวก็สองตัวล่าง
ต่อไปสามตัวตรงๆนะแม่
ต่อไปสามตัวตรงๆครับขอเป็นรางวัลที่หนึ่งค่ะ จังสิได้หลายจังสิมันๆก็ได้กินในท่านในมันเนาะ รถคันนี้ก็มันคือเก่า ออกเงี้ยได้มันเงี้ยมันรถอ่ะสิวิ่งกันออกอีกวะล่ะ <laughs> ออกเงี้ยได้มันคือเก่า
แซ่บๆน้องกันจ้า
ปลาหมึก แซ่บๆมาเด้อจ้ามาเด้อกินหมดอ่ะสดๆกินแซ่บๆ แซ่บคัก แซ่บกลมๆมึงปลาหมึกเลย
มากินน้ำกันด้วยจ้า
โอ้โหน่ากินมาก วันหน้าขอรางวัลที่หนึ่งเด้อ
ทิ้งท้าย
ล้มปากคนนั้น
คำนี้ด้วยจ้า
แต่คำนี้แต่ว่าคือยังห่อนคำใหญ่แต่
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ